วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ คือน้องท่านนี้ เธอเพิ่งเดินทางสายฝอนะคะ เธอก็คบหากับหนุ่มต่างชาตินะคะ ยัง เขาเรียกอะไร ยังไม่ถึงขั้น <coughs> แต่งงานนะคะ เขาบินมาหาเธอเมื่อปีที่แล้วทุกอย่างเข้ากันได้ดีนะคะ เขาบอกว่า เขา เลิกกับแฟนก่อนที่จะมาคุยกับเธอได้ประมาณ 6 เดือน เพราะว่าแฟนเก่าของเขาที่เป็นฝรั่งด้วยกันเนี่ย หล่อนไปท้องกับ ผู้ชายอื่นนะคะ ซึ่งไม่ใช่ลูกของเขา ก็เลยมีเหตุให้ต้องเลิกลากันนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็อกหักก็เข้าเว็บหาคู่แล้วก็มาเจอเธอนะคะ หลังจากนั้นได้2 เดือนคุยกันได้พักหนึ่งอะนะคะเขาก็บินมาหาเธอทุกอย่างเข้ากันได้ด้วยดีนะคะ แล้วหลังจากที่เขากลับไป ในทุกๆครั้งที่คุยกันไม่ว่าจะเป็นใน ห้องข้างล่างหรือว่าชั้นบนในห้องนอน ก็จะมีรูปคู่ของเขาสองคนนะคะ บางครั้งก็มีเสื้อผ้า เวลาเขาเปิดตู้เสื้อผ้า เวลาเขาจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ก็จะเห็นชุดของผู้หญิงอยู่ในนั้น น้องก็เลยถามเขาว่าอ้าวอันนั้นเสื้อผ้าใคร เขาบอกของแฟนเก่าฉัน หล่อนยังไม่มาเก็บออกไป แล้วทีนี้เธอก็ถามว่าทำไมคุณไม่เก็บใส่กล่องใส่อะไรไว้ให้หล่อนเพื่อหล่อนจะมาเอา หรือไม่ก็เอาไป บริจาค เขาก็บอกมันไม่ใช่ของของฉันอะไรประมาณนี้นะคะ เธอก็เอ๊ะ นึกในใจมันอะไรทำไมยังต้องเก็บไว้ ถ้าเป็นเราเราเลิกกับแฟนเรา ไม่เก็บนะ ไม่เก็บไว้ เก็บใส่กล่องหรือถุงปุ๋ย เอาไปโยนทิ้งข้างนอกเลยนะคะ ถ้าเป็นเรานะคะ แล้วทีนี้ รูปคู่ทำไมเขายังเก็บไว้อยู่ ทั้งที่เลิกกันไปแล้ว มีทุกมุมมุมบ้านของบ้านเลย เธอบอกแบบนี้เธอก็ ไม่กล้าถามนะคะ กลัวเขาว่างี่เง่านะคะ เพราะว่าถามเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรแล้วก็ดูเป็น เขาเหมือนไม่ใส่ใจนะคะ ก็ไม่ใช่ของเขา เขาก็บอกแค่นี้นะคะ น้องก็เลยถามป้าแก้วว่าถ้าเป็นแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติของฝรั่งไหม ในเคสอื่นป้าแก้วไม่รู้นะคะ แต่ในเคสของป้าแก้วเนี่ย นะคะ ตอนที่ป้าแก้วย้ายมาอยู่กับสามีใหม่ๆ ในช่วงแรกๆนะคะ รูปคู่ของเขารูปตอนแต่งงาน รูปตอนที่เขาไปเที่ยวกันรูปของ ครอบครัว ก็ยังติดอยู่ทุกมุมบ้านนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ แต่บังเอิญว่าเสื้อผ้าเนี่ย ไม่มีนะคะเพราะว่าหลังจากที่สามีป้าแก้วเลิกกับอดีตเมียเขาเนี่ยเขาก็ยกบ้านหลังนั้นให้ลูกกับเมียอยู่แล้วแกก็มาซื้อบ้านใหม่นะคะ ก็เลยเป็นว่าไม่เห็นเสื้อผ้าของผู้หญิงแต่ว่ารูปเนี่ยมีทุกมุมบ้านเลยนะคะ ก็เลยถามแกว่าอ้าวทำไมในเมื่อคุณบอกว่าคุณซื้อบ้านหลังนี้มาก่อน หลังจากที่คุณหย่าแล้วทำไมยังมีรูปคู่รูปแต่งงานรูปอะไร แกเลยให้เหตุผลว่า เพราะว่าในทุกๆเสาร์อาทิตย์ลูกจะต้องมาอยู่กับฉันดังนั้นแล้วฉันก็เลยอยากทำบ้านให้เป็นบรรยากาศคือไม่ให้ลูกมีความรู้สึกว่าพ่อแม่แยกกันหรือมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจอะไรแบบนี้คือ protect จิตใจของลูกป้าแก้วก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าป้าแก้วก็ยังเก็บ รูปของอดีตสามีอยู่ที่ถ่ายเราถ่ายคู่กันเป็นครอบครัวเวลาไปเที่ยวเวลาอะไรอยู่นะคะก็เลยป้าแก้วก็เลยไม่ซีเรียสจุดนี้นะคะ ถ้าน้องไม่สบายใจหรืออะไรก็พูดกับเขาตรงๆเลยนะคะฝรั่งเขาชอบเป็นประเภทที่คุยตรงๆพูดตรงๆนะคะสังเกตได้เลยเวลาเขาคุยกับเราเขาจะพูดตรงๆบางทีเรามีสะอึกมีจุกเหมือนกันนะคะดังนั้นแล้วก็ไม่ต้องไปเกรงใจคือเราไม่พอใจอะไรแล้วก็ พูดออกไปแต่ว่าในลักษณะของน้องก็คือสถานะยังไม่ชัดเจนถึงแม้ว่าเขาจะมาหาแล้ว ก็แล้วเขาก็กลับไปยังไม่คุยกันเป็นกิจลักษณะหรือว่า ยังไม่ คบหากันลึกซึ้งมากนะคะรอเขามาอีกรอบนึงแล้วให้เขาเชิญเราไปบ้านเขานะคะแล้วเราจะจัดการอะไรในบ้านเขาเราก็บอกเขาก่อนแล้วเราก็เก็บ นะอันไหนไม่สบายหูไม่สบายตาเราก็เก็บนะคะแค่นั้นเองนะคะ รออีกนิดนึงก็ในความรู้สึกของป้าแก้วถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าในกรณีของน้องเนี่ยก็คือ แฟนเก่าเขาเนี่ย น่าจะไปมีแฟนคนผู้ชายคนใหม่แล้วเพราะว่าเขาท้องนะคะ ดังนั้นแล้วกรณีของน้องไม่น่าจะซีเรียสนะคะส่วนรูป ไม่ต้องไปสนใจนะคะรูปคู่นี่ไม่ต้องไปสนใจเลยเนาะ สมาชิกท่านอื่นๆมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหนอย่างไรนะคะเพราะว่าป้าแก้ว เคยมา ทำคลิปเกี่ยวกับ อดีตสามีสามียังเก็บรูปของอดีตภรรยาไว้อะไรประมาณนี้นะคะก็คือหลายๆคนก็บอกว่าไม่เห็นจะซีเรียสเลยนะคะแต่ในส่วนของป้าแก้วก็ไม่ซีเรียสนะคะ